พระพุทธเจ้าบรรลุธรรมก็ยังไม่มีพระธรรมวินัยนะ ไม่มีสักข้อ ยังไม่ได้ตั้งนะโมจุดธูปจุดเทียนแล้วมีพระอรหันต์แล้ว ปัญจวัคคีย์เกิดขึ้นอีกพระพุทธธรรมพระสงฆ์เกิดขึ้นครบสามประการแก้วสามประการนะก็ยังไม่มีศีลมีธรรมพระธรรมวินัยอะไรยังไม่ได้กำหนดอะไรเลยนะ มีแต่เทศธรรมะเรื่องขันธ์ห้าอุปทานขันธ์ อย่าลืมมากรรมธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย พูดถึงเรื่องขันธ์ห้านะ พระพุทธเจ้าแสดงอ่ะทำครั้งแรกให้ปัญจวัคคีย์เนี่ย ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพูดถึงเรื่องขันธ์ห้านะ ฮะ อุปทานขันธ์นี่แหละตัวทุกข์เนี่ยนะ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตา ฮะ เมื่อก่อนเขาคิดว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตา พูดแค่นี้นะ ก็บรรลุเป็นโสดาบันแล้วโกณฑัญญะ เทศครั้งที่สองอนัน